อยู่กับทีม MetalBridges ครับ ผมเว็บมาสเตอร์น็อตใน Pokemon Legends Aseus ตอนจบที่แท้จริง เรากำลังจะไปเข้าพบเทพเจ้าของโลกโปเกมอนนะครับ ซึ่งตอนนี้โปเกเด็กก็เสร็จแล้วนะ เก็บได้ครบทุกตัวแล้วครับ อ่ะ มาดูกัน นี่เลย ฉบับสมบูรณ์ เจอ สองร้อยสามสิบเจ็ด ตัวนะ จับได้ สองร้อยสามสิบเจ็ด ตัว ครบเลย ทุกฉาก ตอนนี้เป็นทีมสำรวจระดับ เก้า ดาวแล้ว นี่เลย พวกโปเกมอนเริ่มต้นก็ไปเอาได้ที่ศาสตราจารย์นะครับ ที่ออฟฟิศของทีมสำรวจ ไปคุยก็จะได้มาเลย แล้วก็จับ อีโว ให้เรียบร้อย ก็ถือเป็นโปเกมอนที่เก่งอยู่ครับ ธาตุมันดีนะ ส่วนเจ้าตัวพวกนี้ก็เก็บได้สบายอยู่แล้วนะ ที่จะยากหน่อยก็คือ อีวุย ครับ จับง่ายที่โคบอลโคสแลนด์ แต่มันมีปัญหาตรง อีโว นี่แหละ ต้องไปหาหินธาตุมา อีโว ครับ และยิ่งเจ้าตัวนี้ต้องเพิ่มระดับความสัมพันธ์ครับ ถึงจะ อีโว ได้ และอย่าลืมเอา Move Fairy ออกไปด้วยครับ ไม่งั้นจะ อีโว เป็นซิลวิออนนะ อ่ะ พวกนี้ก็เก็บได้ง่ายๆ ไม่มีปัญหา เดี๋ยวมาดูตัวที่มีปัญหาครับ ค่อนข้างเก็บยากนะ นี่ไง ตัวนี้ เชรูบิ หาได้ตามต้นไม้นะครับ ไปถูกที่ถูกเวลาก็ยังไม่ได้ ต้องมีดวงด้วยนะครับ ใครโชคร้ายเนี่ย ไปสิบครั้งก็ไม่เจอ ต้องกลับเมืองแล้วก็ไปใหม่ เอาจนกว่าจะได้ มาดูกันต่อ หลายตัวก็ต้องใช้หิน อีโว นะครับ ถ้าขี้เกียจไปขุดหาเนี่ย ก็ซื้อเอาก็ได้นะ อ่านี่อีกตัวหายาก ไปถูกที่ถูกเวลาก็ไม่ใช่ว่าจะเจอนะ อ่ะ มาดูกันต่อครับ พวกที่ต้องใช้หิน อีโว เนี่ยไปซื้อได้ โดยใช้ค่า เอ็ม พี นะครับ หา เอ็ม พี ได้จากการหากระเป๋าที่ตกอยู่ในแมป ไอตัวนี้พิเศษหน่อย หิน อีโว ของมันไม่มีขายนะครับ ต้องไปขุดหาอย่างเดียวนะ ผมไปขุดเจอที่คริมสันไมแลนด์นะครับ ตรงบริเวณที่เป็นบ่อน้ำเยอะๆ เสร็จแล้วจับอูซาริงมา อีโว เป็นอูซาลูน่าในวันพระจันทร์เต็มดวง จะได้เป็นตัวหายากนะครับ อีโว ยากสุดแล้ว อ่ะ มาดูกันต่อ ตัวที่หายากยังมีอีกนะ อ่ะ ตัวนี้หายากจริง การจะเจอมันได้ต้องเก็บสปิริตให้ครบครับ หนึ่งร้อยเจ็ด ดวง แต่จริงๆแล้วมี หนึ่งร้อยแปด ดวงนะ ดวงสุดท้ายก็คือวิญญาณของเด็กสาว ไอ้ผีที่เราเจอในหมู่บ้านนั่นนะครับ พอได้วิญญาณครบ หนึ่งร้อยแปด ดวงแล้ว ไอ้ตัวนี้ก็จะโผล่ออกมาครับ Spirit Tomb เดี๋ยวจะแปะลิงก์ตำแหน่งวิญญาณทั้งหมดไว้ให้นะครับ อ่ะ มาดูกันต่อ เอาจริงๆแล้วไอ้ตัวหายากนี่มันไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะ ตัวธรรมดาพวกเนี้ยอย่างเงี้ย เพนกวินจักรพรรดิหาไม่ยากครับ แถมเก่งด้วย อ่ะ ไอ้ตัวนี้ก็หายาก บาสคูริเจียน จับบาสคูลีนไปสู้ครับ มันจะมีท่าที่โจมตีแล้วเลือดเราลดนะ ใช้ท่านั้นสะสมไปเรื่อยๆ ก็จะสามารถ อีโว เป็นบาสคูริเจียนได้ อ่ะ มาดูกันต่อ หลายตัวก็หาจับไม่ได้นะครับ ต้อง อีโว อย่างเดียว นี่อย่างตัวเนี้ย อิเล็กโทด แมวนี่ก็เหมือนกันต้อง อีโว ครับถึงจะได้สนีเลอร์กับ วี วาย มาครับสองตัวนี้ต่างกันตรงต้อง อีโว ตอนกลางวันกับตอนกลางคืน และสุดยอดตัวหายากที่ผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลยตัวนี้แหละวิธีหามันคล้ายๆกับชิลดอนครับแต่ตัวนี้หายากกว่าเยอะ คานิดอสนี่แหละ ต้องรอเวลาที่ Space Time Distortion ออกมาครับเปิดเครื่องรอเลยห้านาทีสิบนาทีมันก็จะเปิดออกมาแล้วอัตราการเกิดของไอตัวนี้นี่น้อยมากเลยนะเสียเวลานานมากครับกว่าจะได้มาแล้วจับ อี โว เป็นแลมพาดอส อ่ะมาดูกันต่อครับ เซตสุดท้ายอันนี้ตัวระดับตำนานเนี่ยเป็นเทพเจ้าครับ เทพวายุเทพอัศนีและเทพพสุธาและโอโรจิ ต้องเก็บสามสีแรกให้ได้ก่อนครับ จับยากเหมือนกันนะ ผมใช้นกบินไปใกล้ๆครับแล้วโฉบลงไปใช้โปเกมอนปาใส่มันแล้วค่อยจับพอได้สามตัวนี้แล้วก็ไปคุยกับโกจิต้าครับเจ้าตัวนี้ก็จะโผล่ออกมาให้จับนะ อีนาโมรัส และตัวสุดท้ายกีราติน่า ตัวโหดของเจ้าโวโลนะครับที่เพิ่งฆ่าไปเมื่อคลิปที่แล้ว วิธีจับทุกตัวก็มีใน YouTube หมดนะครับลอง search หาก็ได้ ไม่ยากแต่ต้องใช้ความพยายามหน่อย อ่ะมาได้เวลาเก็บเข้าโปเกบอล เราจะไปเข้าเฝ้าเทพเจ้าอาเซอุสกันแล้ว เดี๋ยวก้า เผาเกียร์ อ่ะมา ข้างหน้านี่แหละเทพเจ้าของเราโปเกมอน เอาละ ทำการเล่นอาซูรี่ฟุต ฮะ นี่มัน บันไดแสงปรากฏขึ้นมา เอาล่ะ ลุยเลย บันไดขึ้นไปสู่สวรรค์ เนี่ยนะสวรรค์ของเหล่าโปเกมอน ไหนล่ะ เวิ้งว้างว่างเปล่า ไม่เห็นจะมีอะไรเลย ฮะ Aseus มือถือดัง กลายเป็นสปิริตบอล ต้องสู้เหรอเนี่ย เอาแล้ว มาเจอกันครับ ดูการโจมตีของมันก่อน อ๋ออย่างนี้หลบง่ายแล้วก็สวน สบายมาก ยิงมาหลบข้างครับแล้วก็เล็งปาไป ไม่ยาก นี่ไงล่ะ เลือดแทบไม่ลดเลยเนี่ย มายังไงต่อ ยิงพลังกระโดดหลบ โอ้โหโคตรเร็ว แต่ไม่มีปัญหาหลบได้สบาย อ่ะหมดรอบ ปาไป หลบก่อน หลบข้าง เฮ้ย โหเล็งยิงผิด ต้องเล็งก่อนครับแล้วค่อยง้างปลาอย่างนี้ เล็งปลา หลบ เล็งปลา นี่ไงล่ะ โหเลือดมันแทบไม่ลดเลยเนี่ย หลบ เล็งปลา ได้อยู่ ไม่ยากเท่าไหร่ นี่ไงล่ะ มายาวไปครับ ยังไงต่อ เฮ้ยอันนี้อันตราย มีลูกบอลพลังอยู่ครับ ต้องทำลาย เข้าไป ทำลาย เรียบร้อยสตัน อัดไปรัวๆอย่าเปิดโอกาส เอาหายไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอันนี้อันตราย โดดเข้าพื้นที่ปลอดภัยแล้วก็ใส่รัวๆอัดมัน อ่าลดมาจะครึ่งแล้วครับ หายตัวไปไหน เสียงนี้ เฮ้ยหืมฉิวเฉียด ไปไหนแล้ว เฮ้ยโอ้โหอย่างไกล โอ้ยโดน โอ้ตรงนู้นเลยอ่ะพื้นที่ปลอดภัย เร็วเลย โดดเข้าไป ใส่รัวๆลดเกินครึ่งแล้วครับ โอ้โห ท่านี้ ได้ดิ หลบข้าง เล็ง ปา หลบข้างเล็งปา หลบข้าง เล็งปา สบายแน่ มีเท่านี้เหรอ เฮ้ยท่านี้ โอ้โหเร็ว หลบ หลบ ไม่โดนเล็งปา ท่านี้อีกแล้ว เฮ้ยโอ้โหระบบล็อกเป้า หลบก่อนหลบก่อน เสียจังหวะเลยเนี่ยล็อกเป้าผิดทีเกือบตาย ต้องล็อกเป้าก่อนครับแล้วง้างปลา ยังไงต่อ ท่าเดิมโหสบายดิ หลบข้างล็อก ง้างปลา โดดเข้าไป นี่ไง เฮ้ยโอ้โหยังไม่หมดรอบ ใจเย็นๆค่อยๆตอดเลือด นี่ไงล่ะมายังไงต่อ เฮ้ยท่านี้บอลพลัง หาจังหวะเข้าไปใกล้ๆ ทำลายลูกบอลมันก่อน อัดมัน อีกหนึ่งลูก เรียบร้อยสตันมา พาวเกียร์ฉันเลือกนาย โอ้โหดูขนาด พาวเกียร์ตัวใหญ่กว่าเยอะครับ พระเจ้าใช่ไหม จัดหนักเลยแล้วกันนะสตองสไตล์ รับไป อือหือแรงอยู่ อะไร มาแล้ว โอ้โหท่าอย่างเท่คริติคอลด้วย มาอีก โอ้โห โคตรโกง มาเราพวกเยอะไม่กลัวอยู่แล้ว เทพสายฟ้า มาลองดูสายฟ้าตีมันเข้าไหมตีเบิ้ลได้ครับ ไม่เป็นผล โอ้โห บัฟอีก มาอีกทีครับสองตายไป รับไป อัศนีบาท เปี้ยงโอ้โคตรเบา แต่ติดชาครับ เอาแล้ว มันมาแล้ว ทีเดียวตาย สมเป็นเทพเจ้า มางั้นเจอกับนี่เทพเหมือนกัน โอโรจิมารุ เทพของตำนานญี่ปุ่นนะครับ เป็นงู อ่ะลองดู เป็นท่าแฟรี่นะครับ พายุซากุระ เอี้ยงเอาให้ตาย จังหวะนี้แหละมาปิดฉาก อัดไปรัวๆโหโจมตีแรงขึ้นนะเนี่ยหลังจากสู้ชนะเอาโดน ท่าเดิม เดี๋ยวตั้งหลักก่อน หลบข้างเล็งปา หลบข้างเล็งปา หลบข้างเล็ง ปา หลบข้างเล็งปา สุดท้ายเอาไปกิน เรียบร้อย level up รัวๆ ทำได้ดีมากที่หาโปเกมอนครบนะ เพราะมีความตั้งใจจึงทำได้สำเร็จ มันถูกพิสูจน์แล้วจากการกระทำของเจ้า เก่งกาจเหมือนกับฮีโร่ในอดีตและโปเกมอนของเขาเลยนะ นี่คือความจริงเวลาและอวกาศทำให้ฉันสนุกมากเลย ฉันดีใจที่เรียกให้มาที่โลกนี้นะ ในขณะที่เจ้าได้เลือกเส้นทางเดินของตัวเอง สิ่งที่สร้างขึ้นให้พวกเจ้าได้อยู่อาศัย ข้าจะมอบพรให้ และให้เจ้าได้เป็นส่วนหนึ่งของข้า ข้าจะลงไปที่โลกกับเจ้าด้วยเพื่อที่จะได้เห็นกับตา ได้สิมาเล่นกันเถอะ อ่ะได้ Legend Plate ครับ โอ้โห Legend Plate เลย ช่วยโปเกมอนทุกธาตุเก่งขึ้นนะเนี่ย quest เทพเจ้าโปเกมอน complete สุดท้ายอาเซอุสจะลงไปที่โลกกับเราครับ นั่นก็หมายความว่า เราได้อาเซอุสมาเป็นพวกแล้ว ระดับเทพจะไปอยู่ในโปเกบอลแบบไหนล่ะเนี่ย อะ กลับมาแล้วล่ะ อ๋อได้รับอาเซอุสแล้วครับ เลเวลเจ็ดสิบห้านะ หนาวเลยงานนี้ ได้พระเจ้ามาเป็นพวก อ่ะ เดี๋ยวกลับไปที่แคมป์ก่อนนะครับ มา มาดูกัน อาเซอุส นี่ไง อ่ะ ขอดูข้อมูลหน่อย เป็นโปเกมอนธาตุ normal นะครับ แพ้ธาตุ fighting อย่างเดียว Original Partner คือ นอตโตะ ถ้าไม่ตายมี normal กับพลังจิต ธาตุที่แรงที่สุดคือ Judgment กับ Hyper Beam status ก็กลางๆนะครับ ไม่โดดเด่นไปทางใดทางหนึ่ง ก็ถือเป็นตัวที่เท่ครับ แต่ไม่ได้โดดเด่นอะไรนะ อ่ะ มาจัดเข้าทีม เอาแทนนี่แล้วกันนะ เทพอัศนีออกไป โอเค นอนพักก่อน ฟื้นฟูเลือดให้เต็ม ตื่นขึ้นมาตอนเช้า มา มาดูกัน นี่คืออาเซอุส โปเกมอนระดับเทพเจ้า โคตรเท่ อ่ะ ลองคุยดูหึโอเคครับ สำหรับ Pokemon Legends Arceus เนี่ย ไม่มีอะไรค้างคาใจแล้วครับ เก็บโปเกมอนได้ครบทุกตัว รวมถึงระดับเทพเจ้าตัวนี้นะ เล่นจบแบบสมบูรณ์แล้ว ได้เวลาไปเล่นเกมอื่นต่อ ก็คงจะเป็นเกมของ Nintendo Switch เนี่ยนะครับ ใครอยากให้ cast เกมไหนต่อก็บอกได้นะ แต่ส่วนตัวก็มีในใจอยู่แล้วครับ เป็นเกมที่ลูกกับเมียชอบมากเลย สนุกมากเกมนี้ เดี๋ยวรอชมเลยครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า เล่นเกมให้สนุก สวัสดีครับ